สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน รับชมสรุปข่าวเด่นประจำเดือน กรกฎาคม 2567 ดังนี้ค่ะ วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 14:49 น.ณ บริเวณศาลประสบ จุดกำเนิดแม่น้ำแควน้อย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพร ศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี นายณรงค์ ทองอำไพ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดทองผาภูมิ พลตรีพริษฐ์ จันราสา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 พลตรีวุฒยา จันทนมาศ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิง เรวิกา ชัยโกมินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคล บูชาถ่ายเทศ นายอธิสรร อินตรา นายวุฒิพงศ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน เข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา จังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีอัญเชิญขันน้ำสาคร และที่ตักน้ำ จากวัดวังวิเวการามมายังพระอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง เพื่อทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยเคลื่อนย้ายขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์ออกจากอำเภอสังขละบุรี ผ่านน้ำตกเกริงกระเวียไปยังบริเวณวัดทองผาภูมิ ซึ่งมีประชาชนชาวอำเภอทองผาภูมิ ร่วมต้อนรับขันน้ำสาครที่บรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นได้เคลื่อนขบวนออกจากอำเภอไทรโยค มายังอำเภอเมืองกาญจนบุรี ซึ่งมีประชาชนร่วมต้อนรับขันน้ำสาครตลอดเส้นทาง ต่อมาในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิงเรวิกา ชัยโกมินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น. ณ พระอุโบสถ วัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิง เรวิกา ชัยโกมินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าศูนย์ราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องโถงศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 เวลา 8:30 น. ณ อาคารศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พร้อมด้วยนางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพร ศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคล บูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงษ์ สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน ตัวแทนองค์กรต่างๆ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายอธิสรร อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีบรรพชาอุปสมบท ตามโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีพระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ของส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชนร่วมพิธี และผู้เข้ารับการบรรพชาจำนวน 88 คน วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา ณ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยนางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพร ศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคล บูชาถ่ายเทศ นายอธิสรร อินตรา นายวุฒิพงษ์ สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน และประชาชนเข้าร่วมพิธี ต่อมาในเวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 3 ซึ่งนำโดยนางชื่นชีวัน ลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 3 พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ ธนเดโชพล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ตามประเด็นการตรวจราชการ ตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการ ร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2567 รอบที่ 2 เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานแผนงาน โครงการ ตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการ ประจำปีงบประมาณ 2567 และต่อมาในเวลา 16 นาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง อำเภอเมืองกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีมอบโฉนดที่ดินวัดร้าง เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:30 น.ณ ศาลาประชาคม พ่อปู่เขาคลุกคลี บ้านตลาดเขต หมู่ที่ 13 ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 10 ประจำปีงบประมาณ 2567 ในพื้นที่อำเภอพนมทวน โดยมีนายธรัตน์ เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และนายทวิช เที่ยวมาพบสุข นายอำเภอพนมทวน ให้การต้อนรับและรายงานปัญหาความต้องการในพื้นที่ พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี และนายยศวัฒน์ มาไพศาลศิลป์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกาญจนบุรี เขต 3 ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคล บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนเข้าร่วมรับบริการกว่า 400 คน วันที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลา เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเวียดนาม บริเวณอนุสาวรีย์แห่งความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในสมรภูมิเวียดนาม ณ ค่ายสุรสีห์ กองพลทหารราบที่ 9 อำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยมีร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 อัยการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพลเอกเทิดศักดิ์มารม นายกสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนาม ผู้แทนส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกสมาคมทหารผ่านศึกเวียดนาม และประชาชนร่วมพิธี วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นายวุฒิพงศ์ สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันกระดานยืนพาย รายการ The Route 97 ปีที่ 3 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนางสาวสริยาบุญมาก ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรี นายอำเภอทองผาภูมิ ผู้นำท้องถิ่น ผู้เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 212 คน เป็นชาวต่างชาติจาก 19 ประเทศ จำนวน 67 คน ร่วมแข่งขัน และในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 6:30 น.ณ บริเวณถนนสยามชัย ด้านหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้ร่วมพิธีเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้แทนนายกรัฐมนตรี ผู้แทนประธานรัฐสภา ผู้แทนประธานศาลฎีกา นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย คณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมพิธี วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 18:30 น.ณ ศาลา 60 พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรอินตรา และนายวุฒิพงศ์สุภควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจและเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี และในวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 เวลา 18:30 น.ณ ศาลา 60 พรรษามหาราช เทศบาลเมืองกาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเรวิกา ชัยโกมินทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายอธิสรรอินตรา นายวุฒิพงศ์สุภัควณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและเอกชน เข้าร่วมพิธี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี และรองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายรณภพเวียงสิมมา ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567
ถวายบังคมเหนือเกล้าเจ้าอยู่หัว พระศกทั่วหนแห่งทุกแหล่งหล้า ทสืบวงศ์จักรีกษัตรา องค์ราชาทรงนำแห่งแผ่นดิน เฉลิมพระชนพรรษามหาบพิตร อัญเชิญเทพเรืองฤทธิ์ทุกทิศถิ่น อัญเชิญพระไตรรัตน์เลิศโสภิน องค์ภูมินทร์ทรงพระเจริญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระเจ้าร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะข้าราชการและพระสงฆ์นิกร ชาวจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วท่านจะได้พบกับสรุปข่าวเด่นที่น่าสนใจกันได้ใหม่ในการประชุมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ